ค่ะเมื่อกี้เราก็ตัดหญ้าเสร็จกันไปแล้วนะคะ อ่าเราก็จะมาใส่ปุ๋ยกัน ทีนี้ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังจะออกดอกกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาสะสมอาหารกันนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาใส่ปุ๋ยสูตร เก้า เก้า ยี่สิบเก้า นะคะของ ยู เอ็น ของยูนิไลท์นะคะ ซึ่งปุ๋ยตัวนี้นะคะก็จะเป็นปุ๋ยที่มีสารกระตุ้นการเจริญเติบโตนะคะทำให้ทุเรียนนั้นสะสมอาหาร แล้วก็แก้ปัญหาดอกแซมใบ ลดปัญหาฝนตกในช่วงเปิดตาดอกนะคะ ตาดอกที่ออกมาของเราจะได้ออกมาเป็นดอกไม่ได้มีใบแซมนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยตัวนี้นะคะจะทำให้โครงสร้างดินกลับมาดี แล้วก็พร้อมที่จะทำให้ทุเรียนของเรานั้นออกดอกเติบโตออกมาเป็นผลผลิตให้พวกเราได้เก็บเกี่ยวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาใส่ปุ๋ยกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวเนื้อปุ๋ยก็จะค่อนข้างเป็นสีดำมากเลยนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของปุ๋ยตัวนี้นะคะ จะละลายน้ำดีมาก ไม่ต้องละลายน้ำก็ได้ค่ะ หมายถึงว่าเวลาเราหว่านไปแล้วเนี่ย เขาก็จะละลายง่ายนะคะ ไม่เหลือสิ่งตกค้างนะคะ แต่ตอนหว่านมือจะดำนิดนึง ต้นทุเรียนของสวนเรานะคะ ก็จะมีอายุประมาณ สี่ปีห้าปีนะคะ เพิ่งออกผลผลิตไปเมื่อปีที่แล้วเป็นบางต้นนะคะ บางต้นก็ยังไม่ออกนะคะ หวังว่าปีนี้เขาจะออกเป็นปีแรกในต้นที่ปีที่แล้วยังไม่ได้ออก ในส่วนของปุ๋ยสูตร เก้า เก้า ยี่สิบเก้า ที่เราจะใส่ไปนะคะ ก็เราก็จะใส่ปริมาณอยู่ที่ สองขีดต่อหนึ่งต้นนะคะ ก็คือจะหว่านไปรอบๆโคนพุ่มนะคะ อย่าไปหว่าน ใต้โคนต้นนะคะ เพราะว่ารากเขาจะออกมาด้านนอกนะคะ เขาก็จะสามารถกินปุ๋ยได้สบาย ถ้าไปหว่านโคนต้นนั้นนะคะ น้องเขาจะกินปุ๋ยไม่ได้นะคะ โอเค อันนี้ชาวสวนส่วนใหญ่ก็จะรู้กันอยู่แล้วเนาะ ตอนช่วงสะสมอาหารนี้นะคะ เราก็จะให้ปุ๋ยสูตร เก้า เก้า ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ทุก ยี่สิบ วันนะคะ เขาก็จะพร้อมมีดอกมีผลให้เรานะคะ